สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง PSR Tractor อีกแล้วครับ วันนี้มาไถนา น้ำท่วมนาน้ำท่วม มีแต่ป่ามีแต่ใบบุ้งเต็มไปหมดเลย หญ้าหนาๆเลยครับ มาสองคันเหมือนเดิมถ้างานไถเรามาสองคัน ยกคนาเราก็มาคันเดียว วันนี้เรามาดูแมสซี่185ไอ้165ครับ185จอดอยู่ โอ้เหนียวเหนียวแล้วครับตาครบสูตร แต่165ตัวมันเบายังพอช่วยได้ เจ้าของนาบอกว่าไม่เป็นไรไถเท่าที่ไถได้ แล้วเขาจะเอารถมาปั่นอีกรอบหนึ่งครับ บอกมันหนาจัดยาหนาจัดเลยต้องไถ โน่นมาแล้วครับ ดินเหนียวเหนียวมาเลยยัดเต็มซุ้มบางโคลนมาเลยครับ บางมุมเขาทำนาข้างๆแล้วมันจะเป็นน้ำครับนี่ มีทั้งเละทั้งเหนียวทั้งแห้งปนกันไปหมดเลยครับ ควันตั้งเลยวันนี้รอบนี้ เหนียวจัด ดูครับทั้งฟางทั้งหญ้ายัดเต็มซุ้ม ลื่นลื่น ดูครับ ยัดเต็มซุ้ม ยัดเต็มซุ้มบางโคนดินเหนียว อย่างเหนียวบอกเลย เนี่ยมันยวบไปหมดครับจม เป็นนาน้ำท่วม ทางนี้จะแห้งครับพอไปได้ เนี่ยริมนี้จะแห้งหน่อยครับ พอแห้งก็เจอหญ้าหนาอีกก็ค่อยๆวิ่งอีกให้เข้า นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เราไปขับกันต่อ